สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มามาพี่น้องเอ้ย มากินลาบปลาอันน่ะสุโมงนำกันพี่น้อง ปลาแซลมอนบ่ ก้อยปลาแซลมอนเนาะ ฝีมือคุณแม่เหมือนเดิมจ้า มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง สบายดีแม่เอ้ย
สบายดี
นี่แม่ก็เห็นว่า คุณแม่คนสวยพี่น้อง เฮ็ดก้อยปลากินกัน มากินข้าวนำแม่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดก้อยปลา เฮ็ดคั่วหอยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เพิ่นปรุงมาแล้ว เฮ็ดก้อยแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก้อยปลาแซลมอนเฮ็ดน้อยเดียว ได้อยู่ดอกจานหนึ่งเนาะแม่เนาะ ได้หลายเติบอยู่
จานหนึ่งก็กินบ่เบิดดอก มีแต่เฮาเลย
กินมารับจ๊อบแจ๊บพี่น้องเอ้ย แซ่บ
นี่มันก่อนยับมันจาง
เอาโลดแล้ว เอาที่สบายใจโลด เป็นจั่งใด จางเค็ม รสชาติใช้ได้
เพราะว่ามันบ่มีบักเผ็ด มันก็เป็นรสจั่งซี้แหละ
เฮ็ดจ่งให้เราหน่อยเดียวดอก ลอง เราบ่เอาหลายดอก เอากะให้ได้อะนะ เพิ่นก็สิกินหอยมูนพุ้นละ ลูกคิดว่าหั่น เขาบ่มีข้าวจี่เนาะ เราชวนอยู่ เราว่าแว่ บอกว่าบ่ น้องๆ ข้อยขี้คร้านท่านะ ก็ข้อยสิบ่แว่นะ เนี่ยเพิ่นว่าขี้คร้านมักง่ายบ่ดีเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากได้ข้าวจี่ แม่ตาว่าบ่ แล้วก็แล้ว ก็เลยกายฮ้านข้าวจี่เลย
จานมาแบ่งให้มัน จะมันสิกินบ่
ได้แล้ววะนี่ ใส่หอมอีกบ่ พอแล้วบ่หอม
ใส่นั่นมาเฮา นั่นสุดท้ายเฮาจั่งใส่เฮานะ อันนี้ของบักโดโดหั่นนะ ใส่หลายอย่างบ่มัก
เนี่ยเราบ่กินดอกมันมา
เป็นอะไร
สิถามเราอยู่บ่
บ่ถามดอก เฮ็ดออกให้มันกินมันก็กิน
เล็กน้อยนะ
มันบ่กินแล้วก็อย่า บ่เป็นหยัง
บ่กินเฮาก็ใส่ถอกใส่จานเอาคืนเนาะ
บ่เป็นหยัง บ่ นั่น ถ้าบ่แบ่งมันก็บ่คือ
พอแล้วส่ำนั้นแหละ
วันนี้ใส่บักเผ็ดบัดนี้
มันเผ็ดๆ โลดบัดนี้นะ ข้าวคั่วลงไป พริกลงไป
ใส่หลายก็บ่ได้ ยากนำผู้เฒ่า
ใส่เบิดโลดนี่ จ่งไว้หยังนี่ เสียดายมัน เสียดายของ แม่เพิ่นสิจาม <laughs> ข้าวคั่วกับหมากเผ็ด
บ่แม่น พี่น้อง บักเผ็ดนะ เสียดายมัน
แม่ต้าก็มักหอมหลายๆ ได้เฮ็ดก้อย ก้อยหยังก็ตาม คันหอมหลายแล้วคือว่าแซ่บแม่ต้า
ลูกพอดีแล้วบ่
จักมามั่งซีมเบิ่ง
ใส่บักเผ็ดแล้วมันสิจางจ้ะ
ซีมสองเทื่อสามเทื่อเด้อ สำหรับลูกหั้นจางหน่อยนึง
มันสิตื้มบักนาวอีก ย่านพ่อลูกบ่กิน
พ่อเราบ่กิน มามั่งซีมเบิ่ง จางเค็ม มามั่งลูกหั้นว่าจางหน่อยนึง มันว่าอ่อนนะ มามั่งกินจางบ่ คือลูกกินเค็มมันก็บ่ฮู้
เค็มปานนี้ยังว่าจางอยู่
ว่า คันว่าจางแล้ว คันว่าเค็มแล้วก็ได้
อันนี้บ่ส้ม กินหวาน
ก็อยู่พี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้เห็นปะ
บักเผ็ดมาเสิร์ฟบัดนี้ เพราะว่าคันใส่หลายพ่อลูกก็กินนำบ่ได้ อันนี้มันของบักโดโด อันนี้ มันสิกินก็กิน บ่กินแล้วก็อย่าแบ่งให้มัน
เอาว่ากันเนาะ
เอาบักเผ็ดก่อน มันสิลืม
ใช่ไหม เท่านี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็คือลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยปลา บ่แม่นลาบ เว้าผิดพี่น้อง อันนี้ก็คือสีหมากเผ็ด อันนี้ก็แม่นคือของแฟนแม่ต้านี่ จักเพิ่นสิกินบ่ เฮ็ดไว้จ่งไว้ซื่อๆ แหละพี่น้อง ย้านเพิ่นบ่กินดอก
นั่นนะ
นี่แหละพี่น้อง เอา ถ้าเบิ่งตอนแต่งพาข้าวบัดนี้เนาะพี่น้อง
ลูกโหวด
มา มาพี่น้อง ตั้งโต๊ะแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วดอก แม่เพิ่นยังตักมาเนาะ นั่นแหละ มีแบบซี้แหละพี่น้อง ของกินก็ได้ กินกับครอบครัวพี่น้องเอ้ย นี่ มีขวดไวน์เล็กน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอิบ นี่ นี่แหละพี่น้อง เล็กๆ น้อยๆ พี่น้องจ๋า นี่ข้าวก็ได้ ข้าวก็ฮ้อนๆ แม่เพิ่นนึ่งพี่น้อง มีข้าวเย็นนำ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ข้าวฮ้อนๆ กินกับก้อยปลาเนาะพี่น้องเนาะ มา น้องสาวเขากำลังนั่น ตั้งแก๊สก็บ่ถ่ายเอาเจ้าดอก <laughs> พระเจ้าบ่อยากอันนั้น บ่อยากถ่ายเอาน้องหั้นนะพี่น้อง นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง วันนี้นี่ มาแม่เพิ่นอัดอันนะ ความเยี่ยมอะนะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ อัดเพิ่นเอาอันแนวอัดลงแล้วมันมืดบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่นะ มันฮ้อน คันบ่เอาลงก็ได้พี่น้องนี่ แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็คือแกงจืดนั่นแหละพี่น้อง แกงจืด ก้อยปลา อันนี้เขาเจ้าเอิ้นจั่งใด ภาษาบ้านเฮา แม่ตาเอิ้นเจ้าบั่นเด้อพี่น้อง นี่นางเอกของเฮาก็คืออันนี้ คั่วหอยพี่น้องเอ้ย แกง แซ่บๆพี่น้องจ๋า
ใต้ไฟบ่ใต้
ว่าบ่ไต่เอาขึ้นหน่อยนึงก็ได้ อันนี้มามั่งเอาลงจับโพดเอาขึ้นหน่อยนึง พี่น้องฮะ เออมืดเลยอีแม่เราอัดประตูเลย เราไล่เฮาเมื่อแล้วพอ เราไล่เฮาเมื่อแล้ว ได้แหละซ้ำนั้นได้แหละแม่
On n'a rien emmené.
ได้แล้วได้แล้วแม่ซ้ำนั้น stop อ่ะอีแม่บอกคืออีจ้อย
เดี๋ยวแล้ว
Stop stop ma sœur c'est bon.
วันนี้นี่
อันนี้กับคุณพ่อเห็นบ่นี่พ่อคุณมานั่ง เออพับให้ลูกเดี๋ยวพออันนี้นี่ พับไว้ซะว่าละ นี่อันนี้กับคุณพ่อนี่ สบายดีอีกครั้งพ่อจ๋า
สบายดีเด้อสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆนี่
เออกินแซ่บๆมีอย่างใดมีก้อยปลา
ก้อยปลา
คั่วหอยเออแกงจืดเออ นี่หน้าตาแกงจืดแม่ค่อยก็ได้พี่น้องบ่เป็นตาแซ่บทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องหุ่นอันนั้นกับแม่กับลูกเขยยังพากันเอาพัดลมพัดหยังออกมา แม่ตาบอกอยากถ่ายเอาแฟนแม่ตาเพิ่นแก้เสื้อแม่ตาบอกอยากให้ถ่ายเอา
On peut mettre un. Ah bah oui, mais quand il va manger, mais après, quand il aura mangé, on peut mettre autre chose s'il veut regarder autre chose, hein.
มานั่งมาเซิร์ฟใส่บงนั่งใส่เจ้านั่งใส่ เอาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแม่ตาก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าท้าคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ยโชคดีร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปพี่น้องจ๋าไปแล้วบ๊ายบาย